สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการเตรียมพร้อมนะของ ไอ ดี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับว่าจะเตรียมพร้อมอะไรนะสำหรับตัว สิบสาม ดาวที่จะมาเร็วๆนี้นะหลังจากปิดเซิร์ฟนะแล้วก็เปิดเซิร์ฟมาภายใน สองถึงสาม ชั่วโมงนี้นะครับเตรียมพร้อมไว้เรียบร้อยนะครับเรามาดูกันครับการเตรียมพร้อมของ ไอ ดี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะมีอะไรบ้างนะหนึ่งก็คือว่าผมอ่ะนะก็เตรียมพร้อมในส่วนของอะไรฮะของตัวนะของตัวที่ผมเล่นนะหนึ่งก็คือเกียวเมนั่นเองนะก็เตรียมไว้แล้วนะครับก็คือห้าตัวนะครับห้าตัวเลยนะห้าตัวเกียวเมธาตุน้ำเนาะก็มีห้าตัวเรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่ครับแล้วก็ในส่วนของปีศาจนะจริงๆแล้วเนี่ยนะก็คือในส่วนของเทนงูเนี่ยสามารถที่จะเปิดได้แค่อันเดียวเท่านั้นครับอาทิตย์นี้เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรออาทิตย์ถัดไปนะตอนนี้อากาศะมาพอดีนะอากาศะก็คิดว่าจะทำสิบสามดาวนั่นเองนะครับแล้วก็ทำเกียวเมนะเปิดเกียวเมรอแล้วนะครับก็คือห้าตัวนะครับก็คิดว่านะครับสำหรับถ้าหากว่าเปิดมาเนี่ยทั้งเกียวเมแล้วก็ในส่วนของเกียโกะเนี่ยจะสิบสามดาวนะครับแล้วก็ถัดมาในส่วนของธาตุลมเนี่ยซาเนมิเนี่ยก็คือทำไว้แล้วนะก็คือตั้งแต่แรกเลยนะครับที่เปิดเพิ่มอีกห้าตัวนะครับก็เตรียมไว้พร้อมแล้วนะก็คือสำหรับซาเนมินี่คือออนหนึ่งนะที่จะทำสิบสามดาวเป็นตัวแรกนะครับก็คือไม่รู้แหละว่าเอ่ออะไรมันพอหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่านะแต่ว่าซาเนมิเนี่ยต้องสิบสามดาว เท่านั้นนะครับก็คือไม่รู้แหละว่ามันยังไงนะแล้วก็นะจะมีอีกตัวหนึ่งนะในส่วนนี้ก็คือธรรมโยนะธรรมโยคิดว่าจะทำนะสิบสามดาวเหมือนกันนะคือเอาสี่ตัวก่อนแล้วกันนะสำหรับสัปดาห์นี้นะแล้วก็สัปดาห์หน้าเนี่ยจะทำในส่วนของอากาศะไฟนะสิบสามดาวแล้วก็ เทนงูนะก็คือสิบสามดาวเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะถามว่าตัวที่ต้องปจากเราไปนะเป็นที่แน่นอนแล้วนะครับก็คือ อากาศะปีศาจนะครับก็จะจากเราไปนะไม่รู้ว่า จะรอดพ้นนะในในจะถ้าไม่ครบเนี่ยผมก็ต้องเอาอากาศะปีศาจเนี่ยสังเวยนะสังเวยนะเอาของมาอัพนะให้ตัวทั้งสี่ตัวแรกๆเลยนะก็จะมีอะไรฮะมีในส่วนของซาเนมินะฮะแล้วก็เกียโกะนะครับแล้วก็เกียวเมนะครับแล้วก็ทามาโยะนะสี่ตัวนี้นะที่จะเป็นเป้าหมายนะที่จะทำสิบสามดาวนะแล้วก็เตรียมพร้อมของต่างๆไว้รอแล้วนะครับก็นะอีกไม่กี่นาทีนะก็จะ อ่าเขาเรียกอะไรเซิร์ฟจะปิดแล้วนะก็ บอกคร่าวๆนิดนึงนะว่า ไอ ดี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็มีการเตรียมพร้อมนะสำหรับสิบสามดาวแล้วนะครับตอนนี้นะครับแล้วก็ในสำที่สำคัญก็จะเป็นหินเหลืองใช่ไหมครับหินเหลืองตอนนี้นะก็มีอยู่หนึ่งแสนนะหนึ่งแสน หนึ่งแสนเม็ดนะเนี่ยเอ้ยประมาณอ่าน้อยละเกือบถึงแสนเม็ดนะถ้าหากว่ารีในส่วนของอากาศะปีศาจไปนะครับก็จะได้นะในส่วนนี้นะเพิ่มขึ้นมานะครับที่เพื่อที่ที่จะทำตัวนะ สิบสามดาวสี่ตัวนะเพื่อนๆก็ลองมาลุ้นกันดูนะว่าเอ่อ หลังจากเสร็จสิ้นการอัปเดต patch มาเนี่ยนะจะเป็นยังไงฮะ พอเปิดมาเนี่ยจะทำสิบสามดาวสี่ตัวได้ไหมครับเป้าหมายแรกของของ ไอ ดี นี้นะครับก็มาดูกันนะมาร่วมลุ้นกันนะว่าจะพอไหมนะจะพอไหมนะครับก็สำหรับ อี พี นี้ก็แค่น้ำจิ้มนะเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยว อี พี ถัดไปนะเปิดเซิร์ฟมาปุ๊บเนี่ยนอกจาก ไอ ดี Super Lucky แล้วนะที่อากาศไฟเนี่ยจะสิบสามดาวนะก็จะมี ไอ ดี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะผมคิดว่าประมาณ สองสาม ตัวแหละนะไม่ประมาณสามตัวแหละประมาณสามตัวแหละที่จะสิบสามดาวนะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าสิบสามดาวเนี่ยมันใช้วัตถุดิบนะวัตถุดิบในส่วนนี้นะในส่วนของตรงนี้นะเอ่อเนี่ย เอ่อดารานะในส่วนตรงเนี้ยใช้สิบดาวนะสองตัวนะครับแล้วก็ใช้หกดาวเนี่ยหกตัวนะเพื่อนๆนะ นะแล้วก็ใช้ตัวต้นเนี่ยห้าตัวนะซึ่งเยอะมากๆเลยนะครับบอกได้เลยว่าการทำสิบสามดาวไม่ใช่เรื่องแบบง่ายๆเลยนะครับกว่าที่จะทำสิบสามดาวได้เนี่ยต้องเก็บรวบรวมวัตถุดิบมากมายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำสิบสามดาวเนี่ยเพื่อนต้องมีความพร้อมในระดับหนึ่งนะก็ มาดูกันนะมาดูกันนะครับว่า อี พี หน้าเนี่ยผมจะสามารถทำ challenge เนี้ยว่าเหมือนกับว่าให้เป้าหมายของผมเนี่ยนะเหมือนกับสิบสามดาวสี่ตัวได้ไหมนะครับช่วยร่วมลุ้นแล้วก็ช่วยมาดูนิดนึงนะว่าผมทำได้หรือเปล่าเนี่ยก็สำหรับ อี พี นี้ก็ขอลาเป็นเท่านี้นะครับสวัสดีครับ